พี่้ไปตีไฟพี่ไม่รู้ น้องพี่โยนให้ป้าพง่าวไปปูให้ทานก่อนสิเดี๋ยวเธอไม่ต้องสี่งล้วขอพ่ในใจขอป้าปู น้องเพลงของป้าปุ๊ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีจุดให้อีกลอบานึงให้หนูเป่าให้ป้าปุ๊กเป่ากันอำไมอะไปดูพี่ทีดิี่ีีเากไัดา้่ะเงไหนครกนี้งแล้วัวใครว่ไา้วอ้าวเก็ไมออนังกลัวว่าเออดี๋ยวเอาไปไม่ได้ไม่ใช่ที่เก็บแบก ใไเหยดแหวกเไปลงนี้สากรโอยสึกสันมันเกิดนะวดูพิธีดิ้อาไร่หรอเขาเขาน์กันเนาเอะไรด้วยจะมาุกใส่ยิ้มเหรอเอามาเมื่อวานใช่ยิ้มใ้าใช่มกเฮ้ยเขามีเล่นเล่นเกมในเทน้ำพริกเผาปุกไงอ๋อเอออ่ะอายใ่ยิะให้ขายน้ำพริกเผาพุกได้วันหนึ่งอ่ะอ่ะเร็ออ่ะขาย่ะ วันอะไรหรือวันที่เท oh, ่าไหร่วันวันวันอะไรการปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยอ้หรู้ลหนูไปตอบรชนะแน่นอนแล้วรอบนี้ของแจกราเทียบภาพนะคะมีอะไรบ้างเนี่ยของแจกของแจกขายของนะเหมือนไม่ได้อยากจะกำไรแจกของเจงแจกรอบๆหนึ่งกำไรบ้างปะเนี่ยของอ้าวสตาร์ปาร์ตี้นะครับเดี๋ยวอีกสี่นาทีนะครับเราจะตัดเค้กกันกินล้าออะ ฉัน่นสูบฉันเสูบอ๋อรไม่ตด้เลอะมาเดียวสตาร์ปาตี้อ่ะหนช่วยแวด้วเลขอดาค่ะยาอขอค่ะขอค่ะสัสดีค่ะสวัสดีค่ะ,ค Happy Birthday, ปะปไปสุจุดสสุดจุุดจุดดจุุมดสุดดเ อย่ากดเล่นสิลูกลมาขมีสีนะ้นกิดค่ะัสันสวันเกิวันดกิ่สดีค่สดาสวด้่วนดีปดีใน่วสีปีในม่วสีให่วสปีใ์ม่วสีปีใีปี่สวเดี๋ยวเราขึ้นบน่ันดีปวลูกไปกินเควป่ะกินเคปกวป่ะป๊กป่ะ อาเชียดาวหน่อยลูกอีกสองนาทีครึ่งกับการทำนาตอนนี้มีอยู่ร้อดวงดเลคุณล,งลุงรัศมีสม่งมาห้าิดวงค่ะอุณธนิสลาสม่มาห0ึดวงค่ะ